ใครมา Step Nine ช่วงนี้เนี่ยอาจอาจจะหลงหลงลืมลืมๆนะคะว่านี่อยู่ร้านทำรถหรือว่าอยู่ตลาดไทย <laughs> ลูกค้าเอาผลไม้มาให้เกือบทั้งสวนเลยมั้งเนี่ย วันนี้มีทั้งทุเรียนเงาะนะคะ แล้วก็อันนี้หนูมีมังคุดด้วย อันนี้หนู request เป็นพิเศษนะคะ กินจะหมดห่อแล้วได้มาสองห่อนะคะ ทุเรียนทอดนะคะ อร่อยมาก ลูกค้าทอดมาให้เองเลยใช่ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะเฮียมาจากขลุงนะคะ คันที่สองแล้วปีที่แล้วเอา D-Max ใช่ไหม D-Max เหมือนกันไปทำนะคะ ส่วนรอบนี้เอาเป็น D-Max Cab มานะคะรถใช้งานนะคะสองปีแล้วบอก คันนี้สองปีแล้วถึงรอบต้องเปลี่ยนยางนะคะ แต่ไม่ได้เปลี่ยนแค่ยางหรอก เราทั้งคันไปเลยนี่เลยนะคะ มันเริ่มต้นกันที่ล้อก่อนเลยนะคะ คันนี้ยังงบประมาณ สองร้อยสิบ ใบเทานะคะ หรือ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะอ่ะคันนี้นะคะล้อ
Okay.
HOSTILE H หนึ่งสองสาม ถูกใจมากเพราะหนูชอบล้อลายนี้สวยที่สุดแล้ว ยี่สิบ กว้าง สิบ offset ลบสิบเก้า นะคะ HOSTILE H หนึ่งสองสาม ก้านจะเป็น slope เข้าไปแบบนี้เลย ยางก็จะเป็น AMP MTA สามสาม สองจุดห้า ขอบ ยี่สิบ ช่วงล่างเนี่ยจะเป็นตัวไหนไม่ได้นะคะ นี่นอกจาก PROFENDER กำลังติดตั้งกันอยู่เลยนะคะ เซตนี้นะคะ PROFENDER ตัว SUBTANK หน้าหลังเนาะแล้วก็มีเพิ่มสปริงด้านหน้าไปด้วยนะคะ เพื่อความ firm แล้วก็ปีกนกยกปรับองศาของ PROFENDER ตอนแรกเนี่ยจะจบเท่านี้แหละ พอแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วไปมาเห็นท่อ เอาด้วยดีไหม ยังไงก็ต้องเอามา Step Nine นะคะ ต้องให้มันจบที่ให้มันจบที่ร้านเรานะคะนี่คันนี้เดี๋ยวรอชมเลยนะคะ อีกคันหนึ่งอ่ะที่ทำไปเมื่อปีที่แล้วหนูก็หนูจำไม่ได้ว่าสีนี้หรือเปล่าแต่เป็น D-Max เหมือนกันน่าจะเป็นสี่ประตูคันนั้นนะคะ บอกแล้วคนจันทบุรีเนี่ยน่ารักมากเลย I love จันทบุรี สวัสดีค่ะ
การแต่งซุ้มนะครับสำหรับลูกค้าที่แบบว่า กลัวเรื่องการตัดแต่งตัวรถนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ ว่าตัดออกแล้วมันจะไม่สวยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันจะเบี้ยวมันจะไม่ตรง หรือว่ามันจะเกิดช่องโหว่นะครับ อันนี้นะครับผมมารีวิวให้ชมนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ต่อจากนี้นะครับเนี่ยครับการแต่งซุ้มของทางร้านเรานะครับ เราเก็บให้อย่างดีนะครับ ยึดน็อตเก็บซุ้มให้ขยาย body ออกให้เรียบร้อยนะครับ ให้สวยงามนะครับ ด้านหลังก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับ บังโคลนก็ ขยายออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยึดบังโคลนเรียบร้อยบันไดก็ย่นเรียบร้อยนะครับ ดูงานนะครับ เรียบเรียบร้อยคัสซีก็ ตัดแต่งเก็บ พ่นสีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คืองานแต่งซุ้มของทางร้านเรานะครับ อันนี้เนี่ยครับผลงานเป็นแบบนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ทรงอเมริกาแต่งซุ้มทุกคันครับ ไม่ต้องกลัว
ดูแทบไม่ออก
ดูแทบไม่ออกครับว่า
เราไม่เหมือนไม่เหมือนงานที่อื่นอยู่แล้ว
งานเราไม่เหมือนงานที่
ที่อื่นเขาแบบตัดยังไงอธิบาย
ร้านอื่นอาจจะตัดไม่ดีอาจจะเกิดช่องโหว่เละอะไรแบบนี้ครับ แต่ร้านเราเก็บให้ดีแบบนี้นะครับ เรียบร้อย ครับพามาชมช่วงล่างทรงเมกานะครับมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นโช้ค PROFENDER SUBTANK ปรับแปดระดับนะครับปรับนุ่มหนืดได้เลยตรงกระบอกโช้คนะครับตัวนี้นะครับ ปรับแล้วก็ใส่ก้อนรองให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาพร้อมสปริง PROFENDER นะครับ ปีกนกปรับองศาแล้วก็ตัวลูกหมากกันโคลงนะครับ ครบนะครับข้างหน้านะครับแล้วก็ดรอปเพลานะครับดรอปเพลาก็จะอยู่ เนี่ยครับใส่มาให้เรียบร้อยเพราะลูกค้ารถเป็นรถขับสี่นะครับเราใส่ให้เรียบร้อยข้างหน้าครบหมดแล้ว
ซุ้มด้วยซุ้มซุ้ม
ซุ้มก็จะเป็นซุ้มก็จัดทรงแต่งซุ้มให้เรียบร้อยนะครับเก็บงานให้เนียบเรียบร้อยเลยนะครับ พ่นสีใหม่เก็บให้ทุกอย่าง มาชมข้างหลังกันนะครับข้างหลังก็จะเป็นโช้ค Piggyback นะครับปรับแปดระดับนะครับตัวนี้นะครับเป็นโช้คยก สองนิ้วนะครับ แล้วก็ เสริมด้วยก็ลองปรับองศานะครับ พร้อมสาแหลกเรียบร้อย
ท่อท่อท่อ
ท่อพามาชมท่อครับ ท่อเดี่ยวออกปลาย HKS นะครับท่อนี้ก็จะเป็นพักกลางกับท่อนปลายนะครับ เสียงนุ่มนวลแล้วก็โล่งกว่าเดิมนะครับตัวนี้นะครับสนใจก็ถามได้นะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวใส่ล้อแล้วก็ตั้งศูนย์ละ
หล่อแน่การันตีนะคะ จากจันทบุรีนะคะ D-Max เดี๋ยวเราชมกันเลย นี่ นี่นะคะ มองไกลๆก็สวยใกล้ๆสวยคันนี้ฝากระโปรงคาร์บอนด้วยนะคะ นานๆทีจะมาให้เห็นตอนช่วงกลางวันเนาะ ปกติจะมารีวิวฝาคาร์บอนเนี่ยจะมาดึกเลยนะคะอ่ะดูกันทรงเมกาพร้อมฝาคาร์บอนนะคะ คันนี้งบ สองร้อยสิบ ใบเทานะคะ ลูกค้าเน้นล้อแท้ เป็นลูกค้าประจำนะคะ รถพี่นิวัฒน์จากขลุงจันทบุรีมาพร้อมทุเรียน มาพร้อมทุเรียนเลยวันนี้ โอ้โห เอามาให้สเต็ปนายแบบอิ่มอกอิ่มใจ นี่หนูกินจนเป็นร้อนในนอนพักไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเนี่ย อาชมกันนะคะ ล้อลายที่ชอบที่สุดเลยนี่นะคะ HOSTILE H หนึ่งสองสาม นะคะ สเปค ยี่สิบ กว้าง สิบ ออฟเซ็ต ลบสิบเก้า คันนี้ไม่ได้ใส่คิ้วนะคะ ยาง สามสาม สองจุดห้า ขอบ ยี่สิบ AMP MTA นะคะอะดูด้านหน้ากันตรงๆก่อนนะคะ ไม่ได้ใส่คิ้วก็จะยื่นออกมาประมาณนี้เนาะ ถ้าใส่คิ้วอ่ะก็จะออกมาแค่นิดเดียวเลยนะ แล้วแต่เราชอบชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะคะนี่มาดูกันที่ช่วงล่างดีกว่า ช่วงล่างชุดนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่า D-Max คันคันเก่าอ่ะมันเป็นหัวเดียวเนาะ คันเก่าเป็นหัวเดียวก็ใช้ชุดนี้ไปเหมือนกันนะคะ ใช้แล้วดีเพราะฉะนั้นมาซ้ำนะคะ จาก PROFENDER เป็นตัว sub tank หน้าหลังปรับได้ แปด ระดับ แต่คันนี้เนี่ยเพิ่มสปริงไปด้วย แล้วก็จะมีตัวปีกนกยกปรับองศานะคะของ PROFENDER เดี๋ยวมาดูคันเก่ากันก่อนนะคะว่าเป็นยังไง นี่ คันเก่านี่คือ ขนทุเรียนแบบ <laughs> เลยคอกไปเลยนะคะนี่ ใช้งานจริงนะคะ ใช้งานจริงแล้วก็ถูกใจจริงๆ ไม่งั้นไม่เอามาทำอีกเนาะ เป็นไงนี่นะคะ ด้านหลังก็จะยึดมาประมาณนี้ ด้านหลังก็ใช้เป็นตัว PIGGY BACK นะคะ ก็ตัวกระบอก SUBTANK จะยึดติดแบบนี้เลย คันนี้ลูกค้าบอก บอกเลยว่าเน้นบรรทุกเหมือนกันนะคะ เน้นบรรทุกเหมือนกันเพราะว่ารถทุกคันเอาไว้ทำเงินนะคะ ถูกใจเจ้าของสวนทุเรียนมากๆคันนี้นะคะ <laughs> อ่ะทีมจันทบุรีฝากเม้นไว้หน่อยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลย สวัสดีค่ะ
มีท่อด้วย
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันก่อนนะคะ เกือบลืม อ่ะ ฟังเสียงท่อกันค่ะนี่เป็นท่อเดี่ยว ตอนแรกว่าจะไม่เอาละ เสียงไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลนะคะ ก็จะทุ้มๆแบบนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องเดิมของเราด้วยนะคะ อันนี้จบไปเรียบร้อยแล้ว สวยๆ งามๆแบบนี้เลย ไปดูด้านหน้ากันอีกรอบดีกว่า ยังไม่อยากปิดคลิปเลยอ่ะ <laughs> มันสวยนะคะ เนี่ย ฝากระโปรงคาร์บอน กับรถสีเทาแบบนี้นะคะ ลงตัวสุดๆบอกเลย ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดละ เพราะว่ามันหล่อมาก ไปแล้วก็ได้ สวัสดีค่ะ